ตอนนี้เรากำลังไป หมูกระทะนะฮะ เขาว่าอร่อยมาก ร้านจ่าอูจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวขอ อลองตามไปดูนะฮะตอนนี้กำลังตาม เบนซ์ดำนำหน้าอยู่นะ นี่พอดีมี กูรูเรื่องหมูกระทะบอกมาว่า อร่อยสุดทีน เดี๋ยวต้องขอลองดูหน่อยว่า จะขนาดไหน โอเคฮะ อ่าแล้วเราก็มาถึงร้านแล้วครับวาร์ปมาอันนี้คือกูรูฮะกูรูที่เขาบอกว่าร้านนี้อ่าว่าเป็นไงฮะร้านนี้เขายังไง
แซ่บมากค่ะ
เออเธอคุยกับเพื่อนเธอดิ
โชว์เลยนะกินหมูดิบโชว์เลยนะ
อ่ะคุยกับเพื่อนเธอดิ
จะบอกว่ามันเลิศเธอเป็นไงร้านนี้ต้องนำเสนอหรือเปล่า
นำเสนอมากค่ะไหนเพื่อนลองอมไข่ให้ดูหน่อยสิ
อมไข่เดี๋ยวไม่ได้ จะบอกว่าถ้าสมมติหมูกระทะ
เอาเปลี่ยนเป็นเตาะไหมเตาะไข่
อุ้ย
น้องไข่ไหม
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรามา ดูอีกทีว่ามันจะเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวจะบอกตอนเลิกฮะตอนนี้ขอกินกล่องขอกินกล่อง อร่อยไหมครับ
สุดยอดนะ
อืมเยี่ยม
จะบอกว่าน้ำจิ้มอ่ะ ดีมากๆเลยฮะ น่าจะ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลยอร่อย
ครับ